คนในหมู่บ้านเรียกบ้านนี้ว่าบ้านผีสิง เพราะมีเรื่องเล่าขานกันว่ามีวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมอยู่ในบ้านหลังนั้น ทุกคืนที่แสงจันทร์สาดส่อง วิญญาณของเธอจะปรากฏตัวและส่งเสียงร้องโหยหวน วันหนึ่ง กลุ่มเพื่อนห้าคนต้นเม อาจ พลอยและนัทต้องการพิสูจน์สิ่งลี้ลับและพิสูจน์ความกล้าหาญของตนเอง จึงตัดสินใจเข้าไปในบ้านผีสิงในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ทั้งห้าคนเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับไฟฉายที่ส่องสว่างไปทั่วบ้าน ภายในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่น ซากของผุพัง ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในบ้าน ไฟฉายของเมย์ก็ดับลง ทำให้บรรยากาศมืดมิดและน่ากลัวขึ้นไปอีก ทุกคนพยายามทำให้เมย์ใจเย็นลง และพยายามช่วยกันซ่อมไฟฉาย ระหว่างนั้นเสียงกระซิบและเสียงกรีดร้องที่ไม่รู้มาจากไหนก็ดังขึ้น พวกเขาตกใจและเริ่มรู้สึกกลัว เมื่อไฟฉายกลับมาติดอีกครั้ง พวกเขาพบว่าต้นหายไปแล้ว พวกเขาเรียกหาต้นแต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านและเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มค้นหาต้นในบ้าน แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเปิดประตูหรือเลี้ยวเข้าไปในห้องใหม่ ก็จะพบแต่ความว่างเปล่าและเงามืด ในที่สุด พวกเขาพบว่ามีทางลงไปยังห้องใต้ดิน เมื่อเดินลึกเข้าไป พวกเขาพบต้นนั่งอยู่ที่มุมห้อง ตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและพูดว่าเราไม่ควรมา พวกเราไม่ควรมา ทันใดนั้นประตูห้องใต้ดินก็ปิดลงและพวกเขาพบว่าตัวเองติดอยู่ในห้องใต้ดินนี้ เสียงกระซิบและเสียงกรีดร้องเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาพยายามหาทางออกแต่ไม่พบ ในที่สุดเงามืดก็ปรากฏตัวเป็นร่างของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม วิญญาณของเธอดูเหมือนจะต้องการให้พวกเขาอยู่กับเธอตลอดไป คืนที่ยาวนานผ่านไป และเมื่อรุ่งเช้ามาถึง ชาวบ้านพบว่าบ้านผีสิงยังคงสงบเงียบเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยของกลุ่มเพื่อนทั้งห้าคนที่เข้าไปในบ้านนั้น มีเพียงตำนานใหม่ที่กล่าวถึงการหายตัวไปของพวกเขา